สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิวค่ะ วันนี้จะชวนมาทำพุดดิ้งไข่มุกไมโลแบบง่ายๆนะคะ ใครชอบเดี๋ยวมาทำด้วยกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เตรียมผงไมโลสูตรที่ไม่มีน้ำตาลทรายหรือว่าใครจะใช้สูตรที่เป็น 3 in 1 ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็แค่ให้ลดน้ำตาลทรายในสูตรออกค่ะ ผงไมโลใช้อยู่ที่ 1 ซองหรือว่า 25 กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ 22 ช้อนโต๊ะ อันนี้ช้อนตวงเบเกอรี่นะคะ ปัดหน้าช้อนให้เสมอเรียบด้วยค่ะ คนส่วนผสมทั้ง2อย่างเข้ากันแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ใช้น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงค่ะ หรือว่า 120 ml นะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็แป้งมัน 1 ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันดี แล้วก็แป้งละลายดีก่อนที่จะนำไปตุ๋นบนเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าค่ะ เปิดไฟใช้ไฟอ่อนในการตุ๋นนะคะ แล้วก็ให้คนตลอดนะคะ จนเขาเดือดแล้วก็เริ่มข้นค่ะ ประมาณนี้นะ ก็ใส่แป้งนะคะ ในส่วนแรกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ก็คือแป้งที่เราผสมกับน้ำตาลทรายแดงเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็ได้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เนื้อจะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ก็นำออกมา เดี๋ยวจะนำไปนวดนะคะ บนแผ่นนวดแป้งนะคะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันกันก่อน เพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่ามีผงแป้งที่เป็นสีขาวๆอยู่นะคะ ยังเข้ากันไม่ดี เราก็ใช้มือ ค่อยๆนวดแบบนี้จนเข้ากันดีเป็นสีเดียวกันค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่มิ้วจะแบ่งนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวจะคลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ ในส่วนที่ยังไม่ได้ใช้แนะนำให้หาฝามาปิดหรือว่าหาผ้าขาวบางมาคลุมเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตัวผิวขนมแห้งนะคะ เราค่อยๆทำทีละส่วนแบบนี้นะคะ อันนี้จะคลึงให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ ใช้มือค่อยๆทำแบบนี้ไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตักแบ่งนะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ ขนาดไซส์ปรับได้ตามชอบนะคะ ใครชอบไข่มุกอันใหญ่ๆก็ทำใหญ่ๆ หรือว่าไซส์มินิก็ได้แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็คลึงนะคะ หรือว่าปั้นให้เป็นทรงกลมๆนะคะ เหมือนที่เราทำขนมบัวลอยนั่นเองนะคะ ค่อยๆคลึงแบบนี้นะคะ ไปจนหมดเลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วมีผู้ช่วยนะคะ มันก็จะทำให้ไวขึ้นนะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่นะคะ ก็หากิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็โรยแป้งนะคะ มันเล็กน้อยนะคะ คลุกเคล้านะคะ เพื่อไม่ให้ติดกันค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการปั้นตัวไข่มุกนะคะ เราก็นำไปต้มนะคะ บนหม้อน้ำร้อนที่ต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ คนก่อนนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็ให้คนก่อนเพื่อไม่ให้เขาจับตัวติดกันค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้คนเป็นระยะระยะนะคะ ประมาณ 20 นาทีได้นะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ตัวน้ำเขาก็จะเริ่มข้นนะคะ เหนียวนะคะ เพราะว่า เป็นแป้งมันเนาะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ พักทิ้งไว้อีก 20 นาทีค่ะ พอเราพักครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ให้นำมากรองนะคะ 1 รอบนะคะ เดี๋ยวจะนำไปตุ๋นต่ออีกนิดนึงสักประมาณ 2-3 หรือ 5 นาทีนะคะ กรองนะคะ ตัวน้ำนะคะที่ เหลือหรือว่าเหนียวเหนียวข้นๆแบบนี้ออกก่อนค่ะ นี่เลยนะคะ หน้าตาไข่มุกไมโลนะคะ ใครจะทำเป็นไข่มุกที่ใช้ผงโกโก้ก็ได้นะคะ อันนี้แม่มิ้วทำแบบ ง่ายสำหรับคนที่ชอบผงไมโลนะคะ หาซื้อวัตถุดิบได้ง่ายในเซเว่นเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ 40 ml แล้วก็น้ำตาลทรายแดงอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำไปตุ๋นนะคะ ด้วยไฟอ่อนบนเตานะคะ ประมาณสัก 3-5 นาทีค่ะ ตัวน้ำก็จะเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็มีความหนึบประมาณแบบนี้นะคะ คล้ายๆว่าอยู่บนน้ำเชื่อม แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีกลิ่นของตัวน้ำตาลทรายแดงด้วยก็จะอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็นำออกมาค่ะ แล้วก็เทใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ ไข่มุกที่ได้วันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้จะไม่เหมือนกับตัวไข่มุกทั่วไปที่เป็นสีดำเพราะว่าไม่ได้ใช้ผงโกโก้นะคะ แต่ความหนึบความอร่อยเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่รสชาตินิดนึงนะคะ ทำง่ายนะคะ ใครจะทานเพียวๆแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเตรียมตัวเนื้อพุดดิ้งกันนะคะ สูตรนี้จะเหมือนกับสูตรที่แม่มิ้วเคยทำแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเป็นพุดดิ้งไมโลนะคะ ใส่นมจืดลงไป 750 ml แล้วก็ผงวุ้น 1 ช้อนชา พักทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ หลังจากที่พักครบ 10 นาทีแล้วค่อยใส่ตัวผงไมโลลงไปนะคะ ผงไมโลใช้อยู่ที่ 75 กรัม หรือว่า 3 ซองค่ะ ซองละ 25 กรัมนะคะ คนนะคะ ให้ตัวผงไมโลละลายดีก่อนนะคะ ค่อยนำไปตุ๋นบนไฟค่ะ นำไปตุ๋นเลยนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ แล้วก็คนตลอดเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผงวุ้นเขาจะจับตัวเป็นก้อนนะคะ คนตลอดจนเขาเดือด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าขาวได้หมดค่ะ อันนี้สูตรนี้จะหวานอ่อนๆนะคะ คนต่ออีกสักพักสัก 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนจุ่มลงไป ถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดช้อนมาแสดงว่า วุ้นละลายดีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงนะคะ นำไปกรอง1รอบค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้จะมีในส่วนของฟองนะคะ กรองออกไปนะคะ จะได้เนื้อที่เนียนสวยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตักตัวเนื้อไข่มุกนะคะ ลงไป ที่ก้นชามก่อนเลยนะคะ ใครจะใส่มากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพุดดิ้งไมโลนะคะ ใครไม่ทำพุดดิ้งนะคะ จะทำเป็นน้ำไมโล ไข่มุกไมโลแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำน้ำไมโลแบบปกติเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่มุกไปแค่นี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยพักทิ้งไว้อุ่นๆนำเข้าตู้เย็น 40 นาทีค่ะ หลังจากที่พักเข้าตู้เย็น 40 นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะเซ็ตตัวนะคะ ได้ดีแล้ว ถ้าใครไม่มีตู้เย็นนะคะ พักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ข้างนอกนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแทรกขอบๆนิดนึง แล้วก็คว่ำชามแบบนี้ค่ะ เคาะนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราทำกินเองไม่จำเป็นต้องแกะออกจากถ้วยแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมทานแล้วนะคะ หน้าตาเขาก็จะได้แบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แช่เย็นๆชื่นใจนะคะ อร่อยนะคะ เนื้อสัมผัสนะคะ เนื้อละมุนหวานพอดี แล้วก็มีความหนึบหนับนะคะ จากตัวไข่มุกนะ ไข่มุกไมโลนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้เป็นอีกแบบนึงนะคะ แบบที่เป็นเนื้อพุดดิ้งเหมือนกันนะคะ ใส่เม็ดไข่มุกไมโลลงไปตามด้วยนมจืดนะคะ ใครจะใส่เป็นนมช็อกโกแลตหรือว่านมไมโลนะคะ แบบกล่องปกติเลยก็ได้ หรือว่าใครจะทำน้ำไมโลต่างหากก็ได้ค่ะ นี่เลยนะคะ อร่อยนะคะ สูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับ แช่เย็นๆ แล้วก็ทานตอนที่อากาศร้อนๆ ก็จะชื่นใจนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ใครทำได้แบบไหน ใครมีเคล็ดลับดีๆ ก็มาแบ่งปันกับแม่มิวได้นะคะ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้แม่มิวต้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้แม่มิวกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ